อายุเท่าใด
อายุ27 ปี
อายุ27 ปี เคยสร้างครอบสร้างครัวมาก่อนหรือว่าแนวใด
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยจักเทื่อ โอ้สาวโสด อายุ27 ปี น้องตุยเนาะ ถ้าว่ามีคนจริงใจ คุยเข้าใจกันนี่พร้อมแต่งเลยบ่หรือว่าจังใด
โดย
โดยแท้บ่นี่ฮะ
เอาแท้หรือว่าลิน
ฮะ
ว่าแท้บ่หรือว่าลิ้นหยอกๆอันที่ว่าถ้าว่าคุยกันเข้าใจกัน
มักฮักกันแหละ
มักฮักกันนี่ พร้อมแต่งกันนะเว้า
แม่น เว้าแท้
บ่แท้บ่ได้ตัวเนาะ
พร้อมแต่งโลด
บ่ได้ตัวพ่อแม่พ่อมันบ่ออกมาเปิดใจในครั้งนี้
บ่ได้บอกเลาซ้ำเลาแม่
เอาแม่บ่นี่ฮะ
เราว่าพร้อมแล้วบ่
โอ้อะก่อนอื่นก็
นะแม่ สบายดีแม่
สบายดีแม่
สบายดี
โดยสบายดี เป็นจังไดเฮามาขออนุญาตสัมภาษณ์ถ่ายทำลูกสาวเจ้า
บ่เป็นหยัง
เปิดใจมาหาคนหักนี่แม่พร้อมอยู่บ่
พร้อม
กราบสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อน บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพ บ่าวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ ทักทายสบายดีพวกพ่อกับบ่าวคำไพก็อยู่ที่แถวๆเซโนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวคำไพมามื้อนี้ก็ได้มาหา เรื่องความฮักเรื่องของหัวใจ หรือว่า ตามหาสาวโสดนี่ก็คือว่า มาพ่อสาวโสด มาฮอดเฮือนฮอดบ้านสาวโสดเป็นที่เฮียบห้อยพี่น้องเอ้ย ทางไอ้บ้าน บ่าวกำไพนี่โอ้แดดเอาแท้เอาว่าฮ้อนเอาแท้เอาว่า ทางอันบ้านพ่อแม่พี่น้อง FC นี่เป็นจังไดเนาะอากาศในปัจจุบันนี้เนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวกำไพได้ทำคลิปใหม่ๆ เพื่อเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องให้ FC เฮาได้เบิ่งได้ชมต่อไปในพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าหากว่าบ่าวกำไพว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนำ FC เฮาหลายๆท่านไว้ล่วงหน้า ไปว่าหลายมันยามยืดเนาะเข้าไปทักทายสบายดีทั้งงานสาวโสดคนนี้เลยพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนผู้สาว เนาะก่อนอื่นก็สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดี ผู้จบผู้งาม เป็นจังได อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
โดยอยู่ดีมีแรงอยู่
อยู่ดีมีแห้งอยู่ กินข้าวกินน้ำจำปาแล้วมื้อนี้ฮะ
ยัง
ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้ากินแล้ว
ยังบ่ได้กิน
ข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินบ่อยากบ่หรือว่าจังใด
บ่
บ่แม่นลดความอ้วนบ่จนช่วยแล้วยังบ่กิน
โอ้ ลดความอ้วนหรือว่าบ่มีได้กิน
บ่
อยู่เฮือนอยู่ซ่านมีกันจักคนล่ะ
ห้า
โอ
หกเจ็ดแปดค้นเทิงหลาน
โดย
ผู้ใหญ่ก็หกคน
หกคนเนาะ อ่ะขออนุญาตถามชื่อซะก่อนชื่อหยังเนาะ
โดย ชื่อตุ้ย
ชื่อตุย อายุเท่าใด
อายุ27 ปี
อายุ27 ปี เคยสร้างครอบสร้างครัวมาก่อนหรือว่าแนวใด
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยจักเทื่อ
ยังเป็นโสด
โอ้สาวโสด อายุ27ปี น้องตุยเนาะ ผู้จบผู้งามปานนี้บ่ว่าสิโสดฮอด27 28ปีหรือว่าบ่มีผู้บ่าวบ่แถวน้ำอ้อมแอมน้ำใกล้นี่เนาะ หรือว่าเพิ่นเลือกบ่ หรือว่าเพิ่นเลือกบ่ว่าคือว่าบ่มีอัน
แม่นเลือกว่า พวกผู้งามอยู่เนาะ
ผู้บ่าวแม่นผู้งามปานแต้ม
ก็มีอยู่มีเข้ามาลม 4-5 เดือนบ่เข้าใจกันก็แยกทางกัน
โอ้คน แถวใดฟังนี่ คนลาวบ่
คนลาวส่วนหลายก็
ช่วย
คนไทยก็เคยลมอยู่
โดย
ออกมาเปิดใจครั้งแรกบ่นี่
แม่น
ออกมาเปิดใจครั้งแรก
หาก็เคยเข้ากล้อง
หาก็เคยอัน
ยังเขินๆอายๆอยู่
เข้าไว้กล้องเป็นครั้งชีวิต อยากเขินอยากอายแน่บ่หรือว่าแนวใด
แม่นเขาอยากเขินอยากอายอยู่ทำอินละแซดมาก็ยังว่าสิยกเลิกเด้อมื้อนี้
บ่จัก
อืม แต่ก็เลยอ่ะ
นึกยังเก่งๆเก่งๆในคำถาม
แม่นแม่นแม่น
เนาะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังน้องหล่าทุกวันนี่ปัจจุบันนี่
อยู่เป็นสาวโรงงานสาวนิคอน
สาวโรงงาน
สาวงานประกอบกล้อง
นิคอนประกอบกล้องนี่บ่
แม่น
เฮ็ดได้มาจักปีจักเดือนแล้ว
5 ปีเหยียบ6 ปีแล้ว
5 ปีเป็นจั่งใดค่าแรงงานค่านั่นเพิ่นให้เดือนเท่าใด
ตอนนี้ก็หาก็เพิ่มขึ้นหว่างเดือน 4นี่ 86,000 ต่อเดือน
อืม
เพิ่มขึ้น 86,000
หาก็ขึ้น
8ขึ้นเพิ่มอีก 86,000 ปกติ
หาก็ขึ้น แต่เก่า
พอซัก
ได้จ้ะปกติ
หามีแต่1,600,000
1,600,000
แต่เพิ่มขึ้นให้อีก
เพิ่มขึ้นให้อีกเพิ่มขึ้นให้อีกเดือนหนึ่ง86,000
ต่อเดือน แม่น
กินอยู่นี่จั่งใดกับเพิ่นได้นำเฮา
อันนั้นข้าวฟรีน้ำฟรีแต่ว่าของกินนี่ซื้อเอง
โอ้คือว่าข้าวนี่นำเพิ่นน้ำนำเพิ่นแต่ว่ากลับนี่นำเฮา
แม่น
เพิ่นมีวันหยุดวันพักให้
เดือนหนึ่งต่อ4 มื้อ
เดือนหนึ่งต่อ 4มื้อวันอาทิตย์มีโอมีหยังทุกวันบ่ล่ะ
วันอาทิตย์ พัก
หรือว่าแนวใด
แม่นถ้าว่างานเร่งก็มีโอทุกมื้อจันทร์ถึงเสาร์บางทีก็อาทิตย์นำ
โดยการเฮ็ดงานนี่เป็นจั่งใดสบายอยู่บ่หรือว่า เมื่อยอยู่หรือว่าพอเฮ็ดอยู่
สิตอบแนวใด
บ่เฮ็ดอยู่ติ
ฮะ
บางมื้อ พอเฮ็ดอยู่แล้วก็
พอเฮ็ดอยู่
บางทีเมื่อยก็100 เทื่อ1,000 เทื่อก็อยากออกแล้วหาจะตื่นเช้ามาก็มีแรงแล้วก็ไปอีก
สู้ต่อ
เพราะว่าเราอะ บ่มีงานเฮ็ดประจำก็เลยเลือกงานบ่ได้เนาะ
แม่น
โรงงานบ่หลายแหน่แถวนี้ บ่มีโรงงานให้เลือก
ก็คือว่าแหละอันการเฮ็ดงานมันก็มีเทื่อหนักเทื่อเบาเนาะการเฮ็ดงานนี่แบบได้ยืนหรือนั่งนี่
ยืน
ยืน
อยู่บนมือนี่
เอ้า
แม่น
ป้า
เพิ่นเบรกให้เพิ่นเบรกให้อยู่บ่
ยืนบนมื้อ 2 ชั่วโมงเบรกเทื่อหนึ่งพัก
2 ชั่วโมง
จังได้นั่ง
15 นาที
เบรกเทื่อหนึ่ง
จังได้นั่ง
แม่น
เวลาเบรกหั้นนะ
โดย
ป้าโธ่
ถือว่าห่วย
แล้วพักเที่ยงก็เบรกชั่วโมงหนึ่ง
เลือดจนลงแข้งลงขาพุ่นเด้เนาะยืนเบิดมื้อเด้
บางเทื่อเมื่อยก็จนบิแข้งปั่นหลายรอบแล้ว
อืม
นับบ่ได้
โดย อ่ะเข้าเรื่องกันเลยการที่ออกมาเปิดใจในครั้งนี้นี่ เปิดใจแบบใดเพื่อสิ่งใดนี่ฮะ เปิดใจหาคนคุยคนฮักถ้าว่ามีคนจริงใจคุยเข้าใจกันนี่พร้อมแต่งเลยบ่หรือว่าจังใด
โดย
โดย เว้าแท้บ่นี่ฮะเว้าแท้บ่หรือว่าลิ้นหยอกๆอันที่ว่าถ้าว่าคุยกันเข้าใจกัน
ลิน มักฮักกันแล้ว
มักฮักกันนี่ พร้อมแต่งกันนะ
แม่น เว้าแท้
เว้าแท้ บ่ได้ตัวเนาะ
พร้อมแต่งโลด
บ่ได้ตัวพ่อแม่พ่อมันบ่ออกมาเปิดใจในครั้งนี้
บ่ได้บอกเราซ้ำเรามาแล้วก็
เอา
เห็นเลย
ไผสานี่ฮะ
แม่
แม่บ่นี่ฮะ
เราบ่พร้อมแล้วบ่
โอ้สบายดีแม่
สบายดี
โดยสบายดีเป็นจังได๋เฮามาขออนุญาตสัมภาษณ์ถ่ายทำลูกสาวเจ้า
บ่เป็นหยัง
เปิดใจมาหาคนฮักนี่แม่พร้อมอยู่บ่
พร้อม
พร้อมอยู่
แน่พร้อมเอาโอเคบาด
เพียงแต่มีคน
โอเคโอเคจ้ะเนาะ
จริงใจ
โอเคโอเค
คนหักคน
โอ้ย มาถามแม่เพิ่นเรียบร้อย
แม่พร้อมอนุมัติเรียบร้อยถามอยู่นี่โลดนะ
แม่อนุมัติเรียบร้อย แม่น มาพร้อมแม่ถามแม่เลย
เอาสดๆร้อนๆโลด
คือทางงานบ่าวกำไพนิสัยสิเป็นแนวนี้
ตรงๆเป็นคนตรงๆ
แม่น แม่นเป็นคนตรงๆเลยเว้าตรงโลดขออนุญาต ต่อหน้าโลดคันว่าแม่เพิ่นบ่อนุญาตก็
หยุดโจะบ่ได้ลงคลิป
คือสิหยุด แม่นหั่นนะ
อนุญาต
การที่อันออกมาเปิดใจนี่ กับโฟกัสอยู่บ่อัน กับอันว่าหนุ่มๆที่ทางน้องตุ้ยนี่สามารถคุยนำเพิ่นได้นี่อายุน้อยหลายปานใดล่ะ
ก็ อายุหลายกว่าเราแหน่ก็ได้หรือว่ารุ่นราวคราวเดียวกันฮอด40 50 ได้
ฮอด 40 50บ่ได้อันจำกัดอันผิวพรรณสันฐาน อันสูงต่ำดำขาวติ
บ่ จำกัดอยู่
จำกัดจังใด
<laughs> สูงกว่าเราก็พอ
สูงกว่าสูงกว่า
บ่อยากให้ต่ำ
บ่อยากให้ต่ำรุด
บ่
บ่เอาต่ำรุด
พอได้ก็มัก เรื่องผิวพรรณน่ะบ่นั่นแต่ว่าจำกัดที่ว่าความสูงลื่นนี่เนาะ
แม่น
อายุนี่50บ่ โฟกัสขึ้นสูงสุดฮอด50เนาะ
ก็แล้วแต่ถ้าว่า60 70มาลมนำก็คันเว้ากันเข้าใจก็ ลม
โอ้สิบ่ติว่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่บ่ฮอด
ฮะ
60 70
ก็บ่ติใดถ้าว่า บางคนเนาะมันลมกันบ่เข้าใจเราก็สามารถเป็น ลุงป้าน้าอาอ้ายน้องกันก็ได้มันก็บ่ได้มีสิว่าเส้นทางที่ว่า
โดย
ทางเรื่องคู่รัก ทางเดียว
มันก็เฮาคุยกันแล้วก็เอาอีกว่านับถือเป็นพ่อเป็นลูกเป็นน้องฮักน้องแพงก็ได้เนาะ
แม่น
ถ้าว่าอัน หนุ่มๆนี่มา จีบนี่ คือน้องตุ้ยนี่พร้อม
สาวตุ๋ย ตุ๋ย
ที่จะอัน เอามาเป็นผู้ซอย สร้างซอยซาเป็นคู่ชีวิตนี่ ว่าง่ายๆก็คือว่าซอยเวียกซอยงานทุกสิ่งทุกอย่างในครอบในครัวแหละ
โดย
น้องนี่สิคบอายุหน่อยส่ำใดหลายส่ำใดเอาสิเว้าอันสมมุติว่าสิมาช่วยสร้างช่วยสาตัวนี้นะเอา
ก็เป็นผู้นำผู้หนึ่งแหละ
นำคนหนึ่ง
ผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง ถึงว่าอายุสิน้อยแต่ว่าความคิดความเป็นผู้นำก็ใหญ่กว่าเฮาก็สามารถบอกเตือนเฮาเฮาบ่ฟังหยังก็ บอกเฮาได้ นั่นนี่นี่ก็ช่วยเหลือ เวียกเรือนเวียกชานเบิดทุกอย่างแหละคันสิเอามาเป็นภาระก็จักสิเอามาเฮ็ดหยัง
โดยเพราะว่าการออกมาเปิดใจหาคนฮักก็อยากได้ฮักแท้อยากได้คนที่จะมาช่วยสร้างช่วยสาบ่แม่นที่ว่าอันจะได้มาเป็นภาระเนาะ
แม่น
บ่ได้ตีที่หนุ่มทางนั้นทางนี้ทางใกล้ทางไกล
บ่ ขอเพียงแต่เว้าภาษากันเข้าใจ
คุยนำได้เบิดเนาะ
แม่น
คันว่าแบบเป็นพ่อห้างพ่อหมายแบบ มันลูกติดจังๆแบบนี้เด้
ได้
ได้
แต่ขอแต่บอกว่าเคยมี
ขอจะบอกว่าเคยมี
แต่ว่าบ่เอาอันเมียติดก็พอ
บ่เมียติดเนาะ แล้วก็ ถ้าว่าเป็นหนุ่มๆเนาะทางอันฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเป็นผู้ห้างพ่อหมายอยากมาโอบมาลมมาคุยนำน้องตุ๋ยเพิ่นเนาะ
โดย
ก็ต้องถามลูก ทางนั้นก่อนบางคนก็มีมาว่าซั่น
แม่น
มีมาอันมาจีบสาวลาว จนว่าสิมาวางขดองสินสอด แล้วก็ลูกบ่พร้อมหั่นนะว่าง่ายๆก็ลูกบ่เห็นดีนำ ก็ก่อนจะมาจีบสาวลาวก็ต้องถามลูกถามเต้าซะก่อนว่าลูกเห็นดีบ่บ่เห็นดีบ่เนาะตัวนี้ก็ดี
ต้องเว้ากันเข้าใจ
ทั้งครอบทั้งครัวหมด
ตกแตกกันก่อนได้ <laughs> ถ้าว่ามาบ่เข้าใจกันก็ มันก็บ่เห็นดีเห็นพร้อมทั้ง
โดย
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ลมกันไปต่อกันบ่ได้
เอาแต่แบบคนที่โสดแท้พร้อมที่จะอันสร้างชีวิตแท้เนาะ
โดย
คันว่าแบบลอย ลูกลอยเมียมาโทรเว้าหยอกๆอันพอให้อันว่าคิดนำให้คิดฮอดแล้วบัด
ลอยเมีย
เจิดหนีไปทางใหม่นั่นบ่เอาตัวนี้เนาะ
โดย
<laughs> เอาเด้อหนุ่มๆบัดนี้ ทางน้องเพิ่นนี่ อยากหาคนจริงใจแท้ว่าซั่นเนาะ ผู้งามปานนี้อยู่มานี่ก็
27 ปี
27 ปี
27 ปีบ่เคย ผ่านการสร้างครอบสร้างครัวบ่เคยมีการแต่งงานมาจักเทื่อหนึงเพิ่นว่าบ่ว่าบ่อยากเชื่อเลยเนี่ยคนงามปานนี้
งามปานแต้มเนาะ
แม่น
บ่อยากเชื่อก็เชื่อแล้วแม่นบ่เกิดขึ้นเอง
สายแนนยังบ่ฮอด
โอ
ใช้แนนยังบ่ฮ้อดแม่ว่า
สายแน่ยังบ่ฮอด
ยังบ่มีสายแนนนะ
ถ้าว่ามีอัน หนุ่มๆมาคุยมาลมเว้าถืออกถือใจ แล้วนี่ทางน้องเหิงนานปานใดโดนบ่กับเพิ่น
น้องตุย
ก็ประมาณ 4-5 เดือนหรือเหยียบปีพุ่นแหละ
เหยียบปี
เพราะว่าหนึ่งมาเฮาด้านดีด้านมืด ด้านดีแล้วก็ด้านบ่ดีของเขาเฮาก็ยังบ่ฮู้จักส่วนหลายคนเฮามันก็ลมกัน
โดย
เรื่องด้านดีหลายกว่า
เป็นปีนี้ ถ้าว่าอันผู้ที่จะอันแบบครอบสร้างครอบครัวนี่มันสิบ่หึงเพิ่นบ่เนาะ ถ้าว่าผู้ที่จะครอบสร้างเนี่ยนะข่อยมีเบิดทุกอย่างนี่เอา มีแต่ว่าสิพร้อมสิมาแต่งมาขอเลยนี่มันสิบ่โดนบ่เป็นปี
ก็บ่โดนนะว่ะแป๊บเดียวน่ะ
ก็บ่โดน โอ้
คืออยากศึกษา
จักว่า มันโดน
อยากศึกษานิสัยใจคอบ่แม่นแต่งไปแล้วแหละเว้าบัดพอเว้าพื้นให้เว้าบ่ถูกใจกันหั้นนั่นนี่หย่าปะเฮาก็บ่ได้แม่นสิว่าเฮาอยากเอาผัวหลายคนเฮาก็อยากแต่งก็เทื่อเดียว
อยากเอาเทื่อเดียวเลยถือว่าอยากอยู่นำกันจนเฒ่าจนแก่เนาะบ่อยากอันเอาแต่สิปะทิ่มไปแหละมัน
แม่น เอาถิ่มเอาปะ บ่เอา
ห่วยบ่คักได้ตัวนี้
<laughs>
อะไรพี่น้องเอ้ยก่อนที่จะมามักมาฮักมาจีบ น้องตุ๋ยเพิ่นก็ต้อง พิจารณาถึงข้อนี้เพิ่นว่า ต้องคุยกันไป โดนเติบ6 เดือน 5 ปีหนึ่งพี่น้อง ก็สิประมาณนี้บ่น้อยกันแหละก็บ่หลายเพื่อศึกษาใจกันเพื่อพอฮู้จักนิสัยใจคอบ่แม่นว่าสิโทรมาสิเว้าแต่นำอันผู้สาวเนาะก็ต้อง
แม่น เว้านำครอบนำครัว
โทรมาก็เว้านำพ่อนำแม่นำมันครอบนำครัวนำ
อืม
เพื่อว่า ความฮู้จักหั้นแหละ เพราะว่าอันฮู้จักแม่แน่ฮู้จักลูกนำ
โดย
เนาะ
คันสิมาแพงแต่ลูกบ่แพงพ่อแพงแม่เฮาก็เอาบ่ได้
คือน้องตุ๋ยนี่เป็นลูกคนที่เท่าใดนี่
คนที่สอง
คนที่สอง เบิดเฮือนมาซ่านนี่มีลูกจักคนแม่
สี่
สี่คน ถ้าว่าหนุ่มต่างประเทศนี่คาดว่าเพิ่น มาแต่งเอานี่ ส่วนหลายนี่เพิ่นสิอยากได้ไปอยู่ทางประเทศ เพิ่น ทางน้องนี่ก็สิไปอยู่นำเพิ่นได้อยู่บ่
สามารถไปได้
สามารถไปได้ว่าแต่เฮ็ดถูกต้องตามกฎหมาย
โดย
เอาเด้อบัดนี้เด้อหนุ่มๆผู้ใดสนใจสาวโสดคนนี้ สามารถ ไปอยู่นำ ได้ว่าแต่เฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามฮีตคองประเพณีทุกอย่าง แม่นบ่
โดย เฮ็ดไปทุกอย่างอะ
ถูกต้องทุกอย่างได้ไปได้ทั้งแม่ได้ให้ไปอยู่บ่
จั่งไปได้
บ่ไปคะแนน <laughs> คะแนนมีผัว
คะแนนมีผู้เอา
ซอย
ห่วยเรื่องมีผู้เอาบ่มีผู้เอาก็ ตัวนี้ ถ้าเกิดมีผู้เอาอยู่ก็ต้อง เฮาก็ศึกษาใจกันไปก่อนบางเทื่ออยู่
โดย
คันไปแล้วบ่ฮักบ่แพงลูกนี่ก็ทั้งแม่ก็คิดหนักได้นี่แม่นบ่
แม่น
และก็ทางน้องก็ต้องเบิ่งเขาอีกเนาะก่อนสิไปอยู่นี่เพิ่นสิสามารถเบิ่งแยงดูแลเฮาได้บ่บ่แม่นว่าสิไปแล้วสิ ซัมบ่ปี้เว้าว่า ให้นี่ก็อยู่มันก็สิลำบากใจเด้ตัวนี้
แม่นแหละเฮาไปอยู่นำเขาก็โตผู้เดียวเนาะเขาสิว่าแล้วก็
ต้องอาศัยผู้เป็นทางอัน ผัวแล้วเนาะเข้ามาได้ไปได้แต่งงานแต่หยังได้กันเนาะ
โดย ให้เพิ่นเป็น เจ้าการนี่แหละพังเหตุพังผล
โดย
ตัวใดถูกตัวใดแม่นก็ พอว่ากันไป
ต้องฟังกันบ่แม่นว่าสิ
บ่แม่น
ฟังแต่อันว่าฝ่ายเดียวเนาะต้องฟัง
โดย
ผู้ที่อันเป็นลูกเป็นเมียนำ
อืม
มีแต่สิอยากเอาไอ้ความผิดเป็นถืออย่างเดียวก็อยู่มันก็บ่ได้ไอ้ตัวนี้ <laughs> คือออกมาเปิดใจนี่ก็ อันน้องตุ้ยก็สิพร้อมให้เฟซให้ LINE สะดวกให้เป็นทางหน้าไมค์หลังไมค์
ทางหลังไมค์ก็ได้
ทางหลังไมค์ก็ได้ โดยทางเฮาก็ สิเอา
ว่าวุฒิแล้วก็ให้นำ
เฟซเอา LINE ทางอัน น้องตุ้ยเพิ่นไว้เป็นทางหลังไมค์พี่น้องเอ้ยเพื่อว่าหนุ่มๆที่อยากจะโอ้จะลมจะคุยนำทางน้องเพิ่น ก็คือว่าช่องทางการติดต่อน่ะเนาะ
โดย
หั่นน่ะ โต โสดมาหลายปี ถือว่า อายุก็ยังบ่หลายมันพอดีสร้างครอบสร้างครัว สาวโสดพี่น้อง โสดแท้
กำลัง โสดแท้
ผู้ดี ผู้ดีซอกผู้ดีหา
แม่น
ผู้ดีสร้างผู้ดีสาซั่นนี่
บ่ได้เคยไปทำงานเมืองไทยจักเทื่อบ่หรือว่าเคยไป
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
ยังบ่เคยออกนอกประเทศ
เป็นจั่งใดพ่อแม่บ่ให้ไปบ่
ยังบ่เคยออกนอกประเทศ
หรือว่าแนวใดบ่อยากไปเอง
ค่างานกล้องนั่นแหละไป
ขายงานชาวโรงงาน
จบออกมาก็เฮ็ดงานกล้องเลย
ไอ้ครอบครัวของน้องตุ้ยก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ได้ไหน
เฮ็ด
เฮ็ดอยู่
แฮ่งหลาย
แห่งหลายป๊าด
นานะ
หน้าถงบักใหญ่
โอ
มีหลายบ่อ้นบ่
นาหลายนี่ ไปตาได้ข้าวหลายอยู่ได้ปีหนึงได้เท่าใด
บ่มีคนเฮ็ดนาน
หากบ่มีคนเฮ็ดอย่างเก่งก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินก็มีแต่ท่งเดียวก็
เฮ็ดนา 10 ไร่แต่ละปีนี่
มีแต่
อันสองบ่อนสามบ่อนกับคนเฮ็ดเอาแต่ค่ามัน
เพราะว่าบ่มีผู้อันเฮ็ด
แม่
แม่น
ก็เลยอันเฮ็ดเอาพอได้กินนะยาที่เหลือแล้วให้คนอื่นเฮ็ด
แม่
แม่น นาหลาย <laughs> บ่มีไผเฮ็ด
บ่มีผู้อันพาเฮ็ด
บ่มีคนมาเฮ็ด
แม่น
อันสาวตุ้ยได้ครูมาในเชดบ่
เฮ็ดนั่นแหละ <laughs> เฮ็ดเบิดนั่นแหละ
ขายข้าว
เฮ็ดหมดเลยบาดนี้
อืม
เฮ็ดนาขายข้าว
อืมเฮ็ดนาขายข้าวบ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดนาแหละฮอดยามนาก็เฮ็ดนา
นาพอได้กิน
ใครได้หันยังมีหน้าหลายอยู่
แม่น
หน้าถงใหญ่มีเจ้าของอีกแล้ว เหลือแต่หน้าถงน้อย ยังหาเจ้าของบ่พอ
นาทงใหญ่ก็มีเจ้าของแต่ว่าบ่มีผู้เฮ็ด
โอ้ยบ่เฮ็ดบาดนี้ขาดคนเฮ็ดคนสร้าง
แม่น
ขาดคนเฮ็ดคนขาดคนไถแต่ละปีก็จ้างเอา บางทีก็หาหมู่หาคู่มา
จ้างคนไทยจ้างคนดำอีก
เฮ็ดพอได้อยากได้กินแหละที่เหลือแล้วให้คนอื่นเฮ็ด
แม่น เฮ็ดได้อยู่ได้กินแล้วก็แม่นแล้ว
คือว่าอัน ลูกเต้านี่อันทางแม่นี่ยังบ่มีไผสร้างครอบสร้างครัวจักคนบ่หรือว่ามีแล้ว
สร้างแล้ว
สองคนแหละ
สร้างสองคน
เอื้อยกับน้อง
ผู้กกกับผู้กลาง
เอื้อยกับน้อง
ผู้กกกับผู้ที่สาม <laughs> ที่หนึ่งกับที่สาม
ตอนนี้ยังผู้ที่สองกับผู้ที่สี่
แม่น
ผู้ที่สองกับผู้ที่สี่ยัง
ยังว่างยังโสด กำลังหาบ่พ้อบ่เจอ
สองสาวหลา
สาแนนยังบ่ทันได้อัน
สะแนนยังบ่เกิด
ปงบ่ยังบ่เกิดบ่หรือว่าบ่ว่าสิอันสิให้อยู่โสดอันบ่มีคู่มีคิงคือหมู่เนาะ เป็นได้คือว่าอยากเปิดใจอยู่ผู้เดียวมาโดนมันเหงามันบ่มีคนคุยบ่หรือว่าใดๆนี่หรือว่าอยากสร้างชีวิตคู่นำหมู่
บ่มีสายแนน
อยาก
สายแนนบ่เคย
สร้างคือหมู่คือคู่หั้นแหละ
โอ้อยากสร้าง
ไปทางใดก็มีแต่ คนท้วงคนหยังยามใดสิเอาผัวยามใดสิเอาผัวอยู่เบิดบ้านเบิดเมือง ไปงานดองหมู่ก็หลายงานแหละ
มีแต่ไปคนเดียว
ไปคนเดียว
บ่มีคู่นำหมู่จักเทื่อ มีแต่ไปงานแต่งเป็นแขกรับเชิญในงานดองหมู่ซื่อๆบัดงานตัวเจ้าของรถหมู่ถามว่ามื้อใดสิฮอดว่าซั่น
มือใดเนาะ ยังบ่ มีแต่หาเงินใส่ซอง
แม่น
ได้หาเงินใส่ซองยังบ่ได้ทันได้หาเงินใส่แต่งงานซ้ำ
เอาเด้อหนุ่มๆเด้อพาวจับพาวจอง เปิดใจหาฮักแท้นี่
พอจับพอจองฝากมาเป็นทองแผ่นเดียว
แม่นๆทางน้องเพิ่นนี่ ว่าแต่ฮักแท้เว้าอันเข้าใจกันคุย เข้าใจกันตกลงกันได้
คุยกันลมกัน
ได้เว้านำมันหนุ่มๆและมีความสุขความอบอุ่นและพร้อมแต่งพร้อมจะไปอยู่นำได้ถ้าฮักแท้ฮักแพง
โดย
ฮักทั้งครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่แน่เนาะ
อยู่
บ่แม่นว่าสิฮักแต่ผู้สาวก็บ่ได้เด้อเฮ้ย
เอามาอย่าฆ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เอาบ่ได้คือกันแหละ
โดย คือว่าหนุ่มใกล้หนุ่มไกลนี่ คันเพิ่นอยากไปหามาแว่นี่ทางน้องก็สิยินดีให้มาเยี่ยมมายามทำความรู้จักดึงเคยกันอยู่บ่หรือว่าแนวใด
โดยให้มาได้
ให้มาได้ มานี่ต้อง โทรนัดโทรบอกล่วงหน้าก่อนบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นโทรนัดโทรบอกก่อนเพราะว่าเราก็คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นน่ะมันก็บ่ได้ค่อยมีเวลาว่างแต่ละมื้อ
ย้านบ่มี โอ้ส่วนมากนี่สิเป็นวันหยัง
ส่วนหลายก็วันอาทิตย์นี่แหละ
วันอาทิตย์
เป็นวันหยุดงาน
เป็นวันหยุดงาน
สาวโรงงาน
โดย การที่หนุ่มๆทักเข้ามานี่ทางน้องตุ้ยนี่สะดวกอันตอบแชตหรือว่าสะดวกคุยนี่ตอนใดซะนี่ฮะ คือว่าบ่ว่างแท้
ก็สะดวกยามใดก็ตอบยามนั้น
ตอนแรก
<laughs> แต่ขอแต่ว่าเข้าใจเรื่องอันโมงเรื่องโมงเรื่องยามเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โอ้
เราก็บ่แม่นว่าเราสิบ่ตอบเลย
แต่ว่าแบบว่าสะดวกนี่ตอนใด
ทุก2 ชั่วโมงแล้วก็
เลิก
2 ชั่วโมง
ตอบหรือว่าเลิกเวียกก็ได้
เลิกเวียกนี่จักโมงจักโมง
ช่วงแรก เลิกตอนแรงตอนค่ำ
เลิกตอนแลงตอนค่ำก็8โมงขึ้นไป
8 โมงนี่ก็เพื่อมาฮอดเรือนเพื่ออาบน้ำอาบในกินข้าวกินน้ำก็ตกอยู่ห้วยเกือบ 9 โมงพู้นเดะนี่
9 โมง
สิบ่นอนหลับปะก่อนบ่นี่
เมื่อย
ทางอัน
มือเมื่อยก็สินอนหลับ
เมื่อยก็นอนหลับบ่เมื่อยก็ล้ม
บัดไปก็ไปแต่เช้า
แม่น
กลับบัดกลับดึก ว่างแต่วันอาทิตย์ ก็สิ
วัน
คันผู้ฮักต้องเข้าใจแหละ
เนาะ
เวลาบ่หลาย
แม่น
เวลาคุยบ่ค่อยหลาย
ก็คือว่าบ่มีเวลา
เวลา
เป็นอันส่วนตัวหลายแหละเพราะว่าเพิ่นก็เป็นสาวโรงงานนิคอนไปเป็นลูกจ้างเขาว่าซี่ซะเนาะ FC ถ้าว่าทักมาแล้วโอ้ยคือบ่เห็นตอบ มาจากเทื่อว่าซั่นทักไปตั้งแต่6โมงเช้าฮอด6โมงแลงเจาะเบิ่งก็ยัง บ่ตอบก็ต้องอันเข้าใจทางน้องเพิ่น
บ่ก็ตอบอยู่ถ้าว่ามีอันเขาเจ้าแชตมาเพราะว่าเราก็บ่แม่นว่าเราสิบ่จับโทรศัพท์เลย
โดยแต่ว่าสิช้าสิไวก็ต้องเข้าใจเนาะเพราะว่าเฮาก็
แม่น
เป็นสาวโรงงานนั่นแหละไปรับจ้างเพิ่น บ่แม่นว่า
พักเบรกมีแต่15นาที และหนึ่งมาเราตอบก็บางทีก็เขาเจ้า บ่มีเวลาตอบเดะซะมันก็ เวลามันบ่ตรงกันก็แล้วไป
ก็เฮ็ดให้เลื่อนเวลาเหิงไปอีก ก็ต้องขอโทษนำตัวนี้เนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีเวียกมีงานเป็น
แม่น
ของไผของลาวนั่นแหละ
ไผก็มีภาระเบิดคุคนคันบ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้กิน
แม่น เพราะว่าทุกมื้อนี้ก็ทุกอย่างก็คือว่าแหละขับเคลื่อนด้วยเงินด้วยทองไปทางใดมาทางใดก็ พี่น้องเอ้ยก็สิพอประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ได้โอ้ได้ลมนำทางอันน้องเพิ่นก็ถือว่าหลายเติบ ก็คือว่าทางน้องเพิ่นนี่โสดแท้ 100% บ่ทันเคยผ่านการแต่งงานมาจักเทื่อ
Confirm จากแม่นั่งอยู่ครับ
confirm มันจากแม่แล้วก็จากน้องเพิ่นเองเลย
แม่น
โดย
ถ้าว่าหนุ่มๆผู้ใดสนใจก็คิดมักหักทักมาทางเฟซ บ่าวคำไพบ่าวคำไพยินดีเป็นสะพานทางให้ พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาเบิดทุกท่านเบิดทุกคู่ทุกคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้อีดีได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็อยากขอขอบอกขอบใจนำทางน้องตุ้ยเพิ่น ที่สละเวลาอันมีค่าของเพิ่นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นหยุดมื้อเดียวเพิ่นอาจสิมีเวียกมีงานไปซักเครื่องซักของเสื้อผ้านั่นแหละ
โดย
ที่มานั่งโอ้ลมนำแล้วก็ อยากขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่นำ FC ทุกๆท่าน ทุกคู่ทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพตั้งแต่ต้นตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ สำหรับคลิปนี้สิพอประมาณนี้ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวก็ว่าสบายดีเด้
โดยสบายดี
อ